มีสิบล้านอย่างไรยี่สิบล้านอยากได้พันล้านหมื่นล้านไม่พอสักที เพราะไม่รู้จักประมาณ ถ้ารู้จักประมาณแล้ว เอาเถอะเราได้เท่าไหร่ก็ใช่เท่านั้น ก็พออยู่พอกินไม่ถึงก็เดือดร้อน มีน้อยพออยู่พอกินพอใช้ก็เป็นสุข มีความสุขมีเยอะถึงพันล้านหมื่นล้าน แต่ ให้แต่ตัณหาบังคับตลอดเวลา บังคับตลอดเวลาก็เป็นทุกข์ตลอดเวลา เศรษฐีมหาเศรษฐี จะได้ชมสมบัติของตัวเองที่เยอะๆน่ะไม่มีนอนไม่เป็นสุข ไปไหนไม่เป็นสุขคิดอยู่อย่างนั้นตลอด จิตใจก็บูบซ้ำป้นปี้ย่ำยีไปหมด อันนี้ว่าจิตใจที่ตัณหาบังคับ ไม่ใช่ตัวเองบังคับตัณหา ก็เลยยุ่งกันใหญ่ได้เท่าไหร่ก็ไม่พอ ดังนั้นเมื่อเราพิจารณาแล้ว ร่างกายจิตใจของเรา ความสะอาด และไม่สะอาด ความฉลาดไม่ฉลาดนั่นผิดกัน ความจริงร่างกายนี้ไม่ฉลาด อยู่เฉยๆ ถ้าหากว่าใจไม่พาทำใจไม่คิดให้ทำ ก็อยู่เฉยๆ ทำอะไรไม่ได้ เมื่อเราจะมาพิจารณาดูแล้ว กายของเราเนี่ย เอาของสกปรกไว้ เรามองดู ในภายในของกายมีเลือดมียาง มีน้ำเน่าน้ำหนอง ในไส้น้อยไส้ใหญ่ตับปอดสกปรกไปหมด แต่กายนี่ไม่ยอมรับ ไม่ยอมรับสิ่งเหล่านี้ ยังปล่อยออกอยู่ ขับออกทางกาย ทางตาก็ขับออกเป็นขี้ตา ทางหูก็ขับออกเป็นขี้หู ทางปากก็ขับออกเป็นขี้ปากขี้ฟัน ทางดังก็ขับออก ในอวัยวะร่างกายทุกอย่างขับออกไปหมด ขับทุกวันทุกเวลา ผ้าผ่อนแพรถือที่เรามาถือนี่สกปรกไปหมดเพราะของสกปรกที่กายขับออก ไม่ยอมติดไม่ยอมหยุดไว้ ปล่อยอยู่ตลอดเวลา อาหารเข้าไปแล้ว อยู่ในท้องคือเดียวขับออกไม่เอาไว้ ร่างกาย ก็ยังดีอยู่ ส่วนใจของเราเนี่ย ความนึกคิดต่างๆนี่ยึดติดมาก ไม่ยอมปล่อยไม่ยอมวาง ของหนัก ไม่ยอมปลงหนักเท่าไหร่ก็ไม่ปลง เช่นเราแบกเบญจขันธ์นี่ แบกรูปก็ว่าของเราเวทนาก็ว่าของเรา สัญญาความจำได้จำใกล้จำไกลก็ว่าของตัวเอง สังขารความปรุงแต่งก็ว่าของตัวเอง วิญญาณความรู้แจ้งก็ของตัวเอง ของตัวเองทั้งหมดในเบญจขันธ์นั่นเอง คำว่าของตัวเองยึดเป็นของตัวเอง ยึดของหนักเป็นภาระอันหนัก หนักอกหนักใจ หนักในสิ่งที่มันฝืนความปรารถนา มันไม่ได้ดังใจ หนักเท่าไรก็ไม่ยอมวาง ยิ่งหนักยิ่งแบก ยิ่งหนักยิ่งหาม คนที่แบกของหนักไม่ยอมวาง เป็นทุกข์มาก ไม่มีความสุขเลย ทุกข์ตลอดเวลา อะไรก็หยุดไปหมดแต่มันผืนอยู่ ผูกมัดอะไรมันก็ไม่อยู่ ก็ทำให้ตัวเองเป็นทุกข์ เดี๋ยวก็โรคภัยไข้เจ็บมาใส่ ก็เป็นทุกข์ ในใจของตัวเองเพราะตัวเองยึดติด เหมือนอย่าง เราทุกวันนี้ เราก็จะเป็นทุกข์อยู่ตลอด เราจะเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารอันนี้ ไม่รู้จักจบสิ้น เพราะเราแสวงหาอยู่ ในช่าง ผู้ผูกเรือนให้เรา คือตัณหา เป็นผู้สร้างชาติสร้างภพ ให้เรา เมื่อว่าตัณหาเป็นผู้สร้างชาติสร้างภพให้อยู่ เราก็จะเกิดหลายชาติ เวียนว่ายตายเกิดไม่รู้จักจบสิ้น เกิดคราวใดก็เป็นทุกข์คราวนั้น ไม่มีความสุข อันนี้แหละมันแสดงตัวนี้แหละเราก็แสดงวิธีที่จะ กำจัดทุกข์ ที่จะแก้ทุกข์ เมื่อมันทุกข์มันเกิดขึ้นมา จากตัณหาความอยาก พระพุทธเจ้าพยายามแก้ แก้ตัวนี้ แก้ตัณหาความอยาก เมื่อเราอยากให้รู้จักประมาณ รู้จักประมาณในการใช้ รู้จักประมาณในการหา รู้จักพอดีพอดี หาในทางที่พอดีพอดี จะให้มันเกิน ได้เกินทาง เพื่อได้ขอบเขต เรียกว่าสัมมาอาชีวะ เรื่องชีวิตชอบ ให้หาในทางที่ชอบ ไม่ให้หาในทางที่ผิด นี่แก้ แก้ให้มันน้อยลง ให้มันอยากน้อยลง ถ้ารู้จักประมาณแล้วก็น้อยลงแล้วประมาณท้อง เหมือนกับเรารู้จักประมาณท้อง เราจะทานอาหารนี่ ในภาชนะ ที่ญาติโยมแต่งมาทุกวันนี้มีเยอะเต็มอยู่ จะทานให้มันหมดนี่ไม่ได้ ก็ต้องรู้จักประมาณท้องเจ้าของ อิ่มแล้วถอยเถอะ อิ่มแล้วเลิกเถอะพอเถอะอย่ามาทานอีก นี่รู้จักประมาณ การทำงานก็เช่นเดียวกันการหาเช่นเดียวกัน รู้จักประมาณชีวิต รู้จักประมาณกำลัง ประมาณการยา ไม่มาแล้วรู้จักประมาณไส้แบ่งไส้ให้เป็น ไม่แล้วให้รู้จักพอ ไม่พอสักทีก็เป็นทุกข์ตลอด อย่างเศรษฐีมหาเศรษฐี มีเงินมีทองเยอะ สองร้อยล้านสามร้อยล้านพันล้าน ลูกศิษย์หลวงปู่ในกรุงเทพมีเยอะเศรษฐี แต่เขาไม่มีความสุข น้อยแต่เป็นทุกข์ตอนนั้นเข้ามาหลวงปู่นี่ ให้หลวงปู่ช่วย มีเยอะให้หลวงปู่ช่วย อยากรวยกว่านั้น อยากชั่วกว่านั้น มีความทุกข์หาความสุขไม่ได้ ไม่เหมือนบุคคลที่รู้จักพอดี คนรู้จักพอดีนี่เป็นสุข ไม่ใช่อย่างไรก็เอาเถอะ พอสมมาสมควรกินพอสมมาสมควร อยู่ได้พอสมมาสมควร ก็ได้อยู่ได้กินไม่ใช่ ไม่ถึงกับจน และไม่ถึงกับรวย แต่เราอยู่ได้สบาย อันนี้แก้ทุกข์ให้มันเบาลง ให้มันเบาลง ให้ตัณหาน้อยลง เมื่อมันน้อยลงกว่านี้วิธีแก้วิธีทำวิธีทำ แก้ตัวนี้ แก้ความอยากให้มันน้อยลงนี่ อันนี้เรียกว่ามรรค เป็นตัวมรรค ตัวผ่อนหนักให้เป็นเบา ให้เบาลง ให้น้อยลง ทอนกำลังตัณหา ให้น้อยลง จนตลอดเรามีปัญญาสามารถ ที่จะขุดราก ถอนรากถอนโคน ลื้อ ตัณหานี่ทิ้งไม่เอา ไม่เป็นทาสของตัณหา เราปฏิบัติตนของตนให้หนักแน่นเข้าในทาง สมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน ให้รู้แจ้งเห็นชัดด้วยปัญญาสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ มันเป็นอนิจจัง ร่างกายนี่เป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกขัง มันทุกข์มาให้ อนัตตาไม่ใช่ของเรา เราบีบบังคับอะไรไม่ได้เลย อยู่ได้ชั่วชีวิตเดียวเดี๋ยวก็จากไป ชีวิตอยู่ได้น้อยนิดเดียวชั่วลมหายใจเข้าออกลมหายใจเข้าแล้วไม่ออก ก็หมดแล้ว ลมหายใจออกไม่เข้าก็หมดแล้ว นี่โยมทั้งหลาย วันนี้พวกเราทั้งหลายมีลมหายใจอยู่ รีบ พยายามทำความเพียรให้มากขึ้น เพื่อหนีจากชาติความเกิด ชราความแก่มรณะความตาย เราจะไม่ตายอีก ตายครั้งเดียวแล้ว เสวยบรมสุข ตลอดไป อย่างพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลาย ท่านเดินไปก่อนแล้ว อริยะทั้งหลายไปก่อนแล้ว ยังเหลือแต่ปุถุชน คนที่ ยังมืดยังบอดอยู่ในโลกนี้ ก็เหลืออยู่จะเวียนว่ายตายเกิดตลอดไป พวกเราทั้งหลายเกิดแล้วไม่อยากตาย แต่ว่าเกิด ถ้ามีเกิดแล้วนะเอาตายมาแล้วเอามานำด้วย เสนาของตายของชาติความเกิด พยาธิของเจ็บไข้ ชราความแก่ อันนี้แหละเสนา ที่มันคุมไว้ เป็นเสนาของความตาย คุมชีวิตร่างกายเราเนี่ย เดี๋ยวเดียวก็มันคุมได้ที่แล้ว มัจจุคือความตายมาถึง ไป ไปกันทุกคนในขณะนี้ยังไม่ไป รีบเร่งพากันทำความเพียรอาศัยขันติบารมีอดทน ต่อหนาวต่อร้อน ต่อเจ็บต่อปวด ต่อหิวหลับหิวนอนนั่งสมาธิภาวนา ให้คุ้มค่า เพื่อใช้ความเพียรพยายาม ทำงานที่เราทำให้สำเร็จ เรียกว่าวิริยะบารมี รักษาศีลที่สมาทานแล้วให้บริสุทธิ์ศีลบารมี ให้มีเมตตากรุณาสงสารสัตว์ทั้งหลาย เรียกว่าทานบารมี เป็นอัตติกาทาน ทานที่เราให้คนอื่นสัตว์อื่นด้วยเมตตา อัตติกาทาน ทานช่วยภายส่วนภายในตัวเอง ไม่ได้อิงอมิตรอะไรทั้งสิ้น เป็นทานบารมี สัจจะบารมีเราตั้งใจแล้วจะมาบำเพ็ญกรรมฐาน จะมาเดินจงกรมนั่งสมาธิ สวดมนต์ไหว้พระ ก็อย่าให้มันเสียความสัตย์ ถ้าไม่เสียสัตย์เป็นสัจจะบารมี เราใช้ปัญญาพินิจพิจารณาทางวิปัสสนากรรมฐาน ให้รู้จัก เบญจขันธ์ทั้งห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาอย่างเราทำวัดเช้าแต่กันอยู่นี่ รูปังอนิจจังรูปไม่เที่ยง เวทนาอนิจจา เวทนาไม่เที่ยง สัญญาอนิจจา สัญญาคือความจำทั้งหลายไม่เที่ยง สังขาราอนิจจาสังขารคือความนึกคิดปรุงแต่งก็ไม่เที่ยง วิญญาณังอนิจจังความรู้แจ้งทางตาหูจมูกลิ้นกาย ก็ไม่เที่ยง ไม่มีอะไรเที่ยง เราก็เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา ท่านสอนให้เราพิจารณาให้เห็นว่ารูปร่างกายนี่เป็นของที่ สกปรกโสมม เป็นอสุภกรรมฐานแต่ยังมีชีวิตอยู่ มันเป็นอสุภะ เป็นของสกปรกเป็นของบูด เป็นของเน่า เน่าแต่ยังไม่ตาย บูดแต่ยังไม่ตาย ญาติโยมทั้งหลายรู้จักของมันบูดมันเน่า ไม่เมื่อนี้เราบอก มันบูดมันเน่าหรือบอก ร่างกายเราเนี่ย ฮะ เน่าเหรอ <laughs> เห็นหลักเห็นสกปรกแล้ว ต่างคนต่างรู้ตัวเอง ความเน่าอยู่ในร่างกายนี่เหม็นอยู่ในร่างกายนี่สกปรกในร่างกายนี่ อันนี้เป็นอสุภะ พิจารณาเห็นของสกปรกโสมมอย่างนี้ มีทางพิจารณา เพื่อตัดความรัก ตัดความรัก ความอยากความชอบ หลักรูปหลักเสียงมันหลากหลาย ราคะ ให้พิจารณาเห็นหลักอย่างของเหม็นของสกปรก ปากก็สกปรกดังก็สกปรกหูก็สกปรกตาก็สกปรก หัวก็สกปรก อวัยวะร่างกายสกปรกทุกอย่าง ขึ้นมาช่วยหน้าก็บ่บ่ได้ ขี้ตาหลาย ขึ้นมาถูพันก็บ่ได้ขี้พันนี้ ขึ้นบ่อาบน้ำขี้เหงื่อขี้ไข้ก็เต็มอยู่ เอาของสะอาดมาใส่เอาผ้านุ่งไปถูมาใส่ ก็ค่อยดำนำกันไปหมด ก็มันสกปรกอยู่ในนี้ พี่จะนั่งเห็นจังซี่ ให้เห็นอย่างนี้ มันจังคลายความรัก ไม่ต้องไปยึดมั่นถือมั่น ว่าเป็นของสวยของงามหลาย เมื่อความยึดมั่นถือมั่นมันมีล่ะคลายอุปทานล่ะมันเป็นนิพพิทา นิพพิทาความเบื่อความหน่ายในรูปร่างสังขารอันนี้เป็นไปด้วยความบูดความเน่าความเหม็นเต็มไปด้วยไฟ คือกิเลสทั้งหลายความโลภความโกรธความหลงเผาผลาญอยู่ ในร่างในกายในจิตในใจอันนี้ เกิดเบื่อเกิดหน่ายขึ้น ตัดความรัก ราคะความรักตัดออกหมด มันเบื่อละ มันหน่ายละ บ่รัก ขั้นเวลาก็เกิดความ บ่รักขึ้นมาบัดนี้ความบ่รักเรียกว่าวิราคะ วิราคะมีความสิ้นรัก สิ้นรักสิ้นหวงสิ้นชอบสิ้นแล้ว ขึ้นเกิดวิราคะละ นั่นแหละจิตของโยมพ้นแล้ว พ้นจากตัณหาแล้ว พ้นจากสภาพที่ตกแต่งปรุงแต่งแล้ว ตัณหาบ่มีแล้ว จิตถึงแล้ว พ้นแล้วจากอาสวะ กิเลสตัณหาทั้งหลายหมดไป ถึงความถึงความบริสุทธิ์ จิตใจบริสุทธิ์ผุดผ่อง บ่มีทุกข์แล้วบัดนี้ ถึงบรมสุขคือพระนิพพาน ที่พวกเราปฏิบัติเพื่อพ้นทุกข์มันพ้นอยู่ตรงนี้แหละ แต่ที่ยังหลักยังชอบอยู่ โอกาสพ้นบ่มีในโลกนี้ จะต้องตายหอมหมูหอมเน่ากันอยู่เลยนะ ตายแล้วก็เกิดเกิดแล้วตาย ตัณหามันสร้างให้อยู่ นี่แหละนักปฏิบัติทั้งหลาย ให้พากันเข้าใจเมื่อ ตนเองที่พึ่งตัวเองก็คือศีลธรรมมรรคผลนิพพาน ความพ้นทุกข์ ให้มันเป็นตนของตัวเอง เป็นสิ่งที่เราพึงปรารถนา พระพุทธเจ้าสอนให้หาอันนี้ล่ะหามรรคผลนั่นนี่ล่ะเพื่อมาหาตนนะ พวกเรากำลังหากันอยู่เลยจักผู้ใดสิพ้อจักผู้ใดสิพบจักว่าแม่น้อยสิไล่ก่อน ครูบาของพระเจ้า จักหลวงพ่อแก่ๆสิไล่ก่อนของพระเจ้า เจ้าว่าแม่ชีสิไล่ก่อนพระนี่ของพระเจ้า กำลังหาอยู่นี่ ให้ในที่สุด แห่งการเทศนานี้ หลวงปู่จะขอ วิงวอนเอา สัมมาทิฏฐิปฏิบัติ ความเห็นชอบ ตามทำนองของธรรมะ จิตใจวายะของญาติโยมทั้งหลาย ตลอดถึงนักปฏิบัติทั้งหลายทุกท่าน จงหันมาในทางสัมมาปฏิบัติ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบรักตนยกตนให้พ้นจากความทุกข์ สิ่งใดที่มันเป็นอุปสรรค ขัดขวางความสุข ขอสิ่งนั้นไม่ได้เกิดมี ในจิตใจของนักปฏิบัติทั้งหลาย ขอนักปฏิบัติทั้งหลาย จงพบ ความรู้แจ้งเห็นจริง คือดวงปัญญาอันประเสริฐ รู้เท่าทัน สภาวธรรมทั้งหลายทั้งปวง ไม่หลงงมงายอยู่ในวัฏฏะสงสาร ไม่หลงงมงายอยู่ในโลกในขันธ์ เห็นว่าสิ่งเหล่านี้ มันเกิดแล้วมันดับ มันเกิดแล้วมันเป็นทุกข์ ตั้งอยู่ก็เป็นทุกข์ตายไปก็เป็นทุกข์ ไม่ใช่ของจริง ไม่ใช่ของจีรังยั่งยืน หาทุวังชีวิตตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนแน่นอน ทุวังมรณัง ความตายเป็นของเที่ยง เป็นของยั่งยืน ต้องตายจริง เกิดจริงตายจริง มรณะปริโยสานัง ชีวิต ของเรานั้น